สวัสดีครับพี่น้องยุทธนครพนมครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับเนาะ วันนี้ยุทธนครพนมสิพาพี่น้อง ดูวิธีฉีดวัคซีน ควายรีดนมในฟาร์มนะครับเนาะ ว่าเราสิฉีดแนวใดควายหลายๆแบบนี้ครับที่ไล่มาแบบ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูไปชมนะครับเนาะ ครบรอบ6 เดือนแล้วครับฉีดวัคซีน กันโรคติดต่อครับ โรคภูมิแพ้6 เดือนฉีดครั้งหนึ่งครับ ฉีดทุกตัวในฟาร์มนะครับเนาะตั้งแต่แรกเกิด จนฮอดควายใหญ่ควายโตหลายๆปีมาเลยครับ เดี๋ยววิธีการฉีดเฮ็ดแบบไหนไล่มาแบบไหนยุทธนครพนมพาพี่น้องไปดูชมครับ สำหรับฉีดนะครับ ใช้2 ซีซีครับ2 ซีซีครึ่งนะครับทุกตัวนะครับฉีดกับวัคซีนตัวใดจะมารวมไว้แบบ วัคซีนตัวนี้ครับพี่น้อง วัคซีนนะครับเด้อ สำหรับโรคติดต่อ วัวควายนะครับป้องกันโรคติดต่อวัวควาย ฉีด6 เดือนฉีดเทื่อหนึ่งครับ เป็นลักษณะนี้ครับ หลังรีดนมแล้วนะครับ รีดนมครับตัวที่บรีดนม ฉีดได้เลยนะครับ ลองเบิ่งชัดๆนะครับ กับด้านในหน่อยครับ ชัดครับนี่นะครับวัคซีน ป้องกันโรคติดต่อสำหรับวัวควาย นะครับเนาะ หมู หมาแมวได้หมดนะครับ เติมยาลงไปเติมยาลงไป กดตัวนี้ครับปึ๊บ ก็มาจากลูก ครับ เต็มสลิงแล้วก็สิปรับไว้นะครับ นี่ครับ ปรับ อันนี้1 ซีซี อันนี้2 ซีซี นับมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมีห้านะขีดนะครับก็ใส่ตรงครึ่ง ตรงครึ่งของสองนะครับสองระหว่างสาม อันนี้มีลูกศรครับ เห็นไหมครับ ลูกศร มันก็สิล็อกโดย อัตโนมัติของมันครับ เดี๋ยวครับไปดูไปชมวิธีการฉีดเลยครับไปกันเลยครับ รีดนมแล้วนะครับเนาะแม่นี้มีอาการอ่อนเพลียพี่น้องควายคลอดขึ้นมาใหม่ ผูกขาแดงไว้นะครับรีดนมเหลืองออก3 มื้อ 6 คาบนะครับเนาะ มีอาการอ่อนเพลียพี่น้องซึม นะครับเนาะ ลิ้นลากนะครับลากลิ้นแห้งๆ จะได้ฉีดยาขี้ให้นะครับ30 ซีซีคือยาบำรุงครับ ยาบำรุง เฮ็ดให้ มีเหื่อมีแห้งขึ้นมานะครับเนาะ แม่คลอดใหม่นะครับเนาะแล้วบัดนี้สิฉีดวัคซีนพี่น้อง หลังจากปลดหัวนมออกนะครับเนาะ ปลดหัวรีดออกเราก็สิเลี้ยงโตไปเลยครับ2 ซีซีครับ ใส่สะโพกก็ได้นะครับเนาะ ใส่ไอ้ คอก็ได้ ตามที่เราสะดวกครับ ปลายน้ำยา เข้าไป นี่จักหน่อย ลอกซ่านะ ซีซีครึ่งนะ รีดทุกตัวนะครับ รีดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยออกไปครับ กดลิฟต์ขึ้นครับ มันกระดันออกไป ไปไปไป อันนี้เป็นคอกแรกครับ ไปไป เร็ว ไปไปไป กดลิฟต์ลงครับ เปิดประตูให้เพิ่นเข้ามา คอกหนึ่งจะเข้ามายากนี่ครับ เพราะว่าเป็นควายคลอดใหม่หลาย รีเซ็ตเครื่อง เครื่องก็จะเป็นศูนย์ สมมุติรีเซ็ต เครื่องเป็นเลขศูนย์แล้ว กดลง เฮาจั่งรีดได้นะครับเนาะ นมจั่งไปโชว์อยู่ในคอมพิวเตอร์ ซั่นนายจ้างตรวจเบิ่งคอมพิวเตอร์แล้วว่า ถ้าเฮาบ่รีเซ็ต เอ้า 10 ตัวนี้คือบ่รีด มันบ่รีเซ็ต สิรีดบ่ได้นะ ไป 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 หลักการในการทำงาน คอกหนึ่งนี่สิไล่ยากจักหน่อย เป็นควายหัวสาวหลาย ถ้าคอกสองนี่ต้องไล่ยาก ก็จะเข้ามาเองเลยเนี่ย ไป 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 กลับหัวกลับหางแล้ว ไป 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 ไล่ยาก เฮาก็ต้องเอาไฟจี้กระตุ้นเพิ่นนะครับเนาะ ซั่นก็บ่เข้าแล้วนี่แหละพี่น้อง แล่นใต้แล่นเหนืออยู่ ไป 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 อันนี้เป็นรางไฟครับ กันไว้บ่ให้เพิ่นแล่นลงไปข้างล่างนะ ไป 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 เข้าไปเร็ว ไป ไป ควายสาวหัดรีดใหม่ ไล่ยากจักหน่อย ไป เร็ว ไป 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 ไปทางพุ้นเร็ว ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น บอกเพิ่นเข้าชั้นชิดกัน มันก็สิรีดบ่ได้ เดินหน้าถอยหลัง ควายใหม่เฮาต้องหนีบเข้า 11 ตัว น้อยแน่ 12 ไป ไป เข้าไป เร็ว บ่เต็ม เต็มมันก็ต้องปล่อยควายใหญ่เข้ามา คอกสอง รถดิบเอาควายใหญ่เข้ามาใส่ รีบขึ้นไปเลย เอาล่างพื้นไว้ขึ้นเอาควายใหญ่เข้ามา อัดก้นไว้นะครับเนาะบ่ซั้นรีดไป เดินหน้าถอยหลัง ก็สิรีดบ่ได้ครับ บัดนั้นเราก็จะปล่อยแต่ควายน้อยลงไป คอกหนึ่งนะครับเนาะ ปล่อยรวมกันบ่ได้ครับ ถ้าปล่อยรวมกัน ควายใหญ่ซน ควายน้อยไล่บ่ขึ้นมาลงรีด ต้องขังไว้ซะก่อน ประมาณฝึกซะก่อน ประมาณเดือนหนึ่ง หรือ 2 เดือนนะครับเนาะ ควายใหญ่นี่สิไล่บ่ยาก เพิ่นจะเข้ามาของเพิ่นเอง เพิ่นก็ย่างเข้ามาเองครับ เข้าเองไล่ลุดๆ เข้าแล้วควายใหญ่ครับ เพิ่นเคยชินแล้ว ควายน้อยนะ เราต้องไล่เข้า เป็นควายฝึกใหม่ บ่ฮู้จักทางเข้า บ่ฮู้จักทางออก ควายเก่านี่ชินแล้วชำนาญแล้ว เข้าเอง ออกเองนะครับ เดี๋ยวยุทธนครพนมขอตัวเฮ็ดงานก่อนเด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าถ่ายให้เบิ่งใหม่ มื้อนี้ถ่ายคลิปฉีดวัคซีนให้พี่น้องเฮาได้ดูได้ชมครับ อาจสิเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องนะครับเนาะ ทำงานนำ ถ่ายทำไปนำ เฮ็ดคนเดียวครับ บ่เข้าใจก็ขอโทษขออภัย คันเข้าใจก็ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจยุทธนครพนมหน่อยด้วยครับเด้อ จะได้เฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่น้องเฮาได้ดูได้ชม เกี่ยวกับฟาร์มควายอิสราเอลนะครับเนาะ วิธีฉีดยงฉีดยาควายป่วยควายหยังเป็นแนวใด เดี๋ยวยุทธนครพนมมีประสบการณ์ เห็นประสบการณ์ เดี๋ยวถ่ายทำให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ